สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ก็มาพบกับทางปอมนะครับจากช่อง PeakHD Player กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีตัวใหม่นะครับเป็น HD Player โฟร์ เค นะครับที่เป็นชิปเซตใหม่ของปีนี้นะครับก็คือปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับ DUNE HD Pro โฟร์ เค เวอร์ชันสอง นั่นเองครับก็นี่นะครับก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็เครื่องนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัว DUNE HD Pro โฟร์ เค นะครับเวอร์ชันสอง นี้นะครับก็ เป็นตัว Realtek หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งผลิตขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับแล้วก็ยังมีหลายบริษัทนะครับที่อาจจะผลิตออกมาเร็วๆนี้ แต่ DUNE เนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่ผลิตชิปเซตตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็เป็นรุ่น DUNE HD Pro โฟร์ เค สอง นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องนะครับว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับตัว DUNE รุ่นนี้นะครับมีสเปคเป็น ซี พี ยู หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะครับของชิป Realtek นะครับเป็น Hexa Core นะครับก็คือ หก core นั่นเองนะครับ ซี พี ยู เนี่ยการใช้งานเนี่ยเร็วขึ้นนะครับมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของแรมนะครับแรมก็ให้มาถึงสี่กิกแล้วก็รอมให้มาถึง สามสิบสองกิกซึ่งมากกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยถึง สอง เท่าตัวด้วยกันนะครับต้องบอกเลยว่า เร็วแรงนะครับให้ความจุมาเพิ่มขึ้น รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัว หนึ่งหกหนึ่งเก้า เนี่ยของ Realtek ของ DUNE รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารองรับเรื่องของการ support ของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับหรือว่า เอช ดี อาร์ สิบ นะครับ เอช ดี อาร์ ธรรมดาก็คือรองรับอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ เท็น Plus นั่นเองนะครับตัวเครื่องนะครับยังมาพร้อมกับตัว ยู ไอ ของ DUNE นะครับที่เป็น ยู ไอ ของ Linux DUNE นะครับ ซึ่งจะเหมือนเดิมกับตัว DUNE เวอร์ชันเก่านะฮะก็ต้องแจ้งลูกค้าทุกท่านไว้นะครับแต่ว่า ภายใน DUNE เครื่องนี้ก็ยังมีระบบ Android เข้ามาด้วยนะครับระบบ Android ของ DUNE เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ลื่นไหลแล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าเป็น two in one นั่นเองนะครับก็คือเป็นเล่น HD Player ก็ได้นะครับแล้วก็จะไปเล่นพวกเป็นสไตล์แบบกล่อง Android Box นะครับเล่นเว็บเล่นเน็ตก็ทำได้ตัวเครื่องเนี่ยเนื่องจาก เขาเน้นไปที่เรื่องของไฟล์ HD Player ใช่ไหมครับลูกค้าฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องของตัว Realtek ของ DUNE รุ่นนี้เนี่ย มันก็จะต้องรองรับเรื่องการ pass through เสียงพวก Dolby Atmos กับ ดี ดี เอส เอ็กซ์ อยู่แล้ว ยังไงก็คือตัวนี้ทำได้ผ่านนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันเก่าแล้ว เวอร์ชันใหม่ตัวนี้ก็ทำได้ ดีเหมือนกัน แล้วก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ จากที่ทางผมเองเนี่ยได้ลองทดสอบมาเนี่ยคร่าวๆแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจนะฮะ ภาพเสียงแล้วก็ ตัวความละเอียดของภาพ ความสว่างของภาพ มิติภาพที่ได้เนี่ยดูคมชัดชัดเจนมากกว่าตัวเก่าพอสมควรนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากที่จะลองนะครับ สามารถไปลองกับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตามที่เราลง list ไว้ด้านล่างไปให้ได้เลย ทีนี้เนี่ยตัวเครื่องเรามาดูกันก่อน ที่ร้านเราเอาตัวใหม่นะครับ มาวางให้ลูกค้าดูเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดในเรื่องของความแตกต่างจากตัวเดิมบ้างนะครับ แต่ว่าสินค้าเนี่ยทรงมันยังเหมือนเดิมเลยนะฮะ เราก็เลยต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ต่างกันจากเดิมมากนักในเรื่องของรูปทรงภายนอกนะฮะ คือถ้าไม่ถ้าไม่ดูตาด้านใต้เครื่องเนี่ยที่เขียนสัญลักษณ์ว่า DUNE หรือว่า DUNE HD Pro ตัว โฟร์ เค เวอร์ชันสองเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เลยนะฮะบางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นมีเวอร์ชันสองแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับด้านบนสกรีนเขาว่า DUNE HD นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับตัวเก่าเลยนะครับ เขาก็สกรีนแบบนี้เหมือนกัน มีเสา Wi-Fi มาให้นะครับสองด้านนะครับ ด้านข้างนะครับมีพอร์ต SATA นะครับ แล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี มาให้นะครับ พอร์ต SATA อยู่ตรงนี้นะฮะ พอร์ต SATA นะครับสำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่นะครับ ที่เป็นแบบฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ มี ยู เอส บี มาให้ถึง สาม พอร์ตด้วยกัน ใน สาม พอร์ตนี้มีพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับมาให้พอร์ตหนึ่งแล้วก็จะมี ยู เอส บี สาม มาให้ สอง พอร์ต ด้านหลังเครื่องอ่ะลูกค้าดูเลยนะครับ ดูพร้อมกัน ก็จะมีเรื่องของพอร์ต แลนนะครับมาให้ HDMI in แล้วก็ out นะครับ มีเสียบ power นะครับสำหรับ เลี้ยงจ่ายไฟเข้าตัวเครื่อง แล้วก็มีพอร์ต optical นะครับ โดยรวมก็คืออยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เรื่องหนึ่งก็คือยังมีพอร์ตตัว reset มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ วี out กับ Micro เอส ดี นั่นเองนะครับ ที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดไปนะฮะ เพิ่มเติมเข้ามาหน่อย ตัวเครื่องยังให้พอร์ตเชื่อมต่อมาเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าตัว ยู เอส บี สาม เนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เป็น สอง พอร์ตแล้วนะฮะ ยู เอส บี สอง ให้มาพอร์ตเดียวนั่นเองนะครับแลนเป็นกิกะบิต HDMI ของ DUNE ก็ยังให้มาเป็น สองจุดศูนย์ บี ด้วย นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อัพขึ้นมาหน่อย เวอร์ชันเก่ามันเป็น สองจุดศูนย์ เอ นะฮะ ตัวรีโมทของ DUNE ก็ยังให้มาเป็นตัวเดิมนะครับอ่านี่ดูนะครับใกล้ๆหน่อย ยังให้เป็นตัวเดิมนะครับ ก็คือว่ามันยังเป็นตัวรีโมทที่ใช้เวอร์ชันเดียวกับตัว DUNE เวอร์ชันแรกนั่นเองนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับการใช้งานต่างๆนะครับที่ครบถ้วนนะครับ Play Pause นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Air Mouse นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้เล่นเว็บเล่นเน็ตก็คงต้องไปเสียบเมาส์เพิ่มนะครับ หรือว่าไปซื้อ Air Mouse มาเสียบต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็คือขึ้นลงซ้ายขวาธรรมดาได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Air Mouse นะฮะรุ่นรีโมทรุ่นนี้